แก่พระพุทธเจ้าเป็นเพราะอะไร ก็เพราะว่า หนึ่ง ไม่ใช่นักลงทุน ไม่ใช่ผู้ประกาศแบบยิ่งใหญ่เหมือนกับพระโพธิสัตว์ ก็เลยได้มาเป็นองค์เป็นอ่างเลยอ่างได้มาก็ไปฝากวัดนั่นวัดนี้ อันนั้นเขาเรียกว่าเป็นแก้วมุกดาหรือว่าแก้วซึ่ง เขาเรียกว่าเมื่อสมัยตอนที่พระพุทธเจ้า ปรินิพพานก็ดีตรัสรู้ก็ดี หรือว่าเกิดก็ดีแก้วพวกนี้จะตกขึ้นมาก่อนอยู่บนสวรรค์ชั้นจาตุเยอะแยะไปหมด เขาจะลอยไปลอยบนฟ้า อันนี้ก็คือเล่าให้ฟัง ฉะนั้นถ้ามีคนถาม ว่าพระบรมสารีริกธาตุจัดไว้จัดอยู่กี่ประเภท ถ้ากฎของสวรรค์นี่จัดเอาไว้3ประเภท พุทธสรีระสังขารสรีระ แล้วก็บูชาสรีระคือบูชาด้วยดอกไม้ธูปเทียน หรือไม่เวลาพระพุทธเจ้าเดินมาตรงนี้ดินตรงนี้ก็จะต้องลอยออก ถ้าไม่ลอยไม่ได้นะ
นี่ก็บังยาย
เดี๋ยวถ้าใครไปเหยียบแล้วบาปตายเลยแล้วตกนรกไปอีก
กลัวบังยาย
จะต้องเอาดินนี่ออกไปก่อนแล้วก็จะเอาดินใหม่มาแทนที่ อุปมามันเหมือนกับคล้ายๆว่าพระพุทธเจ้าหรือว่า พระพุทธเจ้าแหละ เวลาท่านจะเสด็จไปไหนนี่ คือในพอท่านเสด็จไปไหนปั๊บเนี่ยรอยของท่านเดินไปปั๊บเนี่ย จะมีเทวดานี่กวดทิ้งก่อนนะกวดออกกวดออกกวดออกไม่ให้คนเหยียบ แต่ว่ามนุษย์เราเนี่ยมองไม่เห็น ถ้ามีสัตว์เดินเหยียบท่านไอ้นี่บาปอีก อย่างหลวงพ่อไปเหยียบกับบาปอีก อย่างใครไปเหยียบกับบาปอีก เขาจะต้องมีคนทำความสะอาดก่อนคืออธิษฐานออกไล่ทิ้ง ไล่ไม่ให้มีรอยพระพุทธเจ้า แต่ถ้าเป็นพระอรหันต์ก็เหยียบได้อยู่ไม่มีปัญหาอะไรนักหรอก แต่ถ้าเป็นของพุทธเจ้าเป็นของพระปัจเจกไม่ได้ คือพอท่านเดินไปนี่เป็นรอยไปนี่พอเป็นรอยปั๊บเขาจะลบจิ๊ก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 ออกกัน เพื่อให้มันเหมือนกับว่าไม่ให้มีอะไรเดินแล้วไม่ให้มีภัยมีเวรแก่บุคคลผู้ไม่รู้ นี่ ถ้าในกายทิพย์เขาทำอย่างนั้น มันเป็นการบูชาอย่างนั้นด้วย ก็เพราะว่าเทวดาเขาไม่มีภาระเขาไม่มีหน้าที่การงานเขาไม่ได้มาดิ้นรนหาปัจจัยเงินทอง เขาก็นั่งเฝ้าแต่พระพุทธเจ้าถึงเวลาเขาก็ปัดกวาดทำความสะอาดเนี่ย ก็เลยเป็นเหตุทำให้หมูหมากาไก่ก็ดีคนที่ไม่รู้เท่าไม่ถึงการก็ดีนั่งทับก็ไม่บาป แล้วใครจะไปรู้ว่าตรงไหนพระพุทธเจ้านั่งทับก็ไม่มีใครรู้หรอกก็นั่งไปเรื่อยเฉย ก็เลยไม่มีบาปไม่มีโทษไม่มีภัย บังเอิญที่หลวงพ่อเล่าเรื่องนี้ขึ้นมาเนี่ยพอหลวงพ่อเนี่ย คือได้ที่อย่างนี้ขึ้นมาเนี่ยมีอยู่ประมาณเป็นสิบสิบแห่ง ได้ที่ของพระพุทธเจ้า ได้ที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุในอดีตได้ที่ประทับ ของพระปัจเจก ของมหาจักรพรรดิ คือได้แต่ที่อย่างนี้เพราะพวก ท้าวสักกะเนี่ยเขาเก็บเอาไว้แล้วเขาก็มาถวายเรา เราก็เลยไปนั่งพิจารณาดูว่าเอ๊ะที่แปลงนี้เนี่ย เรามีบุญวาสนาได้ครองท่านเนี่ยมันมีบุญเกี่ยวเนื่องอะไร ท้าวสักกะเขาก็เล่าให้เราฟัง เขาก็เล่าเลย ไอ้เราก็เลยเอามาเล่าต่อไง แต่ถ้าไม่เชื่อไม่เชื่อมันก็ไม่ได้อีกแหละ เพราะว่า คือท่านก็ให้เหตุผลว่า ท่านแดงว่างี้ คือพระบรมสารีริกธาตุเนี่ย เขาบอกเอาไว้ว่า เคยมีเทวดาเขาถามว่านี่ท่านท้าวสักกะ ข้าพเจ้าน่ะสงสัย ทำไมจะต้องสร้างปราสาทหินใหญ่ๆเนี่ยบนแผ่นดินนี้ที่อื่นทำไมไม่ไปสร้าง เขาก็บอกไว้ว่า สมบัติมหาจักรพรรดิเนี่ยมันจะสร้างที่อื่นไม่ได้ นอกเสียจากว่าจะสร้างที่เดียวก็คือที่ที่พระพุทธเจ้าประทับ พระปัจเจก พญาธรรมิกราชโพธิสัตว์มหาจักรพรรดิ ก็เลยบอกว่าจะต้องสร้างอยู่ที่ที่พระพุทธเจ้าพระปัจเจกพญาธรรมิกราชโพธิสัตว์มหาจักรพรรดิคือห้าพระองค์เนี่ยประทับเอาไว้ นั่นแหละจะเป็นที่ที่ สมบัติมหาจักรพรรดินั้นจะต้องถูกสร้างขึ้นเพราะสมบัติมหาจักรพรรดิเนี่ยจะสร้างด้วยพระโพธิสัตว์ เขาบอกว่าพระอรหันต์สร้างได้ไหมเขาบอกไม่ได้ พระธรรมดาสร้างได้ไหมไม่ได้ เขาบอกว่าทำไมล่ะ คือกำลังไม่พอ กำลังไม่พอ ยังน้อย ลมมันปลิวอะไรเนี่ย ลมมันปลิวเนี่ย
ฮะ สบายเลยนะ
ทีนี้พอเล่าในลักษณะอย่างนี้ขึ้นมาก็เลยเป็นเหตุที่ทำให้การสร้างปราสาทหินเนี่ยมันก็เลยมีเรื่องมีตำนานที่จะต้องมาเล่า แต่ทีนี้ ไอ้ที่เล่านี่มันก็ พอมาพูดเรื่องเหล่านี้ขึ้นมาถ้าไม่ใช่อุปนิสัย โอ้ย เห็นภาระเห็นปราสาทที่เราเหนื่อยจริงๆแล้วโอ้ยเหนื่อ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 ยล้าทุกข์ท้อเบื่อหน่าย มันเบื่อหน่าย ไม่รู้ว่าจะไปเซตอีปีไหนเนี่ยโอ้เห็นแล้วมันมีแต่ภาระ มันแปลกอยู่นะ แต่พวกพระโพธิสัตว์พอจะไปเห็นวัดของไอ้ญาติโยมคนนี้อุ้ยท่านอยู่ได้ยังไง อาจารย์อยู่ได้ยังไงวัดอย่างนี้เนี่ยทำไม ผมเห็นแล้วมันอนาถาซะเหลือเกิน ผมเห็นแล้วมันเหมือนกับคล้ายๆมันรอวันตายอ่ะอีกไม่นานเดี๋ยววัดก็เสื่อม อีกไม่นานเดี๋ยววัดก็พังอีกไม่นานเดี๋ยววัดมันก็เละตุ้มเป๊ะ แล้วก็เลยเขาก็เลยถามว่าทำไมเป็นอย่างนั้นเนี่ย เพราะว่าหนึ่ง การให้ความสำคัญ ในสถานที่นั้นๆเนี่ย น้อยเกินไป และไม่เอาชีวิต ไม่ได้เอาชีวิตเข้ามาเป็นเครื่องเดิมพัน อาจารย์ไม่ต้องห่วงหรอกนะ ถ้าอาจารย์ตายไปแล้วเนี่ยยังไง14-5 คนยังอยู่เอาคือจะทำหน้าที่แทน ผมจะทำให้ดีมันอาจารย์ทำแหละ ครูบาอาจารย์นี่สบายใจนะบอกว่ารถวัดมันไม่ล่มสลาย แต่ไอ้นี้ครูบาอาจารย์ตายปุ๊บแยกทางกันเลยนู่นนู่นนู่นไปนู่นเลยนู่นไปยกมือไหว้กราบครูบาอาจารย์องค์นั่นองค์นี่บอกว่าผมแพ้แตกแล้วอาจารย์ของผมตายแล้ว ไม่มีใครสอนธรรมะผมแล้ว ผมต้องการอยากมีที่ยึด อะไรเป็นต้นเหตุ ก็เพราะว่าอุปนิสัยบุคคลเหล่านี้ บอกว่าไม่ต้องบรรยายไม่ต้องพูดก็รู้ว่ายังไงก็มี ยังไงมันก็เกิดความล่มเหลวล่มจม แต่พวกหลักของพระโพธิสัตว์มันมองคนละอย่าง มันจะมองคนละอย่างว่า เฮ้ย ลูกหลานเอ้ย หลังจากที่ครูบาอาจารย์เนี่ย ได้ละสังขารจากโลกนี้ไปแล้วอ่ะ วัดนี้จะไม่มีวันเสื่อมนะ ไม่ว่ากี่ร้อยปีกี่พันปียังไงก็ไม่เสื่อม อ้าวทำไมครูบาอาจารย์พูดอย่างนี้ล่ะ หนึ่งความมีมนต์เสน่ห์ มันจะอยู่กับพวกพระโพธิสัตว์ทั้งหมด แล้วก็อานุภาพของธรรม มันจะมีอานุภาพมาก แล้วข้อที่สาม ทำให้คนหลงไหลในศิลปะในการก่อสร้างในสถานที่มันมากกว่าวัดธรรมดา มาแล้วอยากมาอีก มาแล้วอยากมาอีก คือมาแล้วมันไม่เบื่อมาแล้วมันไม่เซ็งมาแล้วมันไม่ทุกข์ แต่ถ้าสมมุติว่า เฮ้ย ถ้าพระโพธิสัตว์สร้างวัดได้ใหญ่โตขนาดเนี่ยแล้วชาติหน้าข้าจะมาเป็นเจ้าอาวาสข้าจะนั่งกินนอนกินอย่างเดียว ไม่มีใครอยู่ได้ เพราะอะไรล่ะเพราะสมบัติมหาจักรพรรดิมันเป็นสมบัติที่คนธรรมดาครองไม่ได้ แค่ภัยตัวเองขี้แตกขี้แตนแล้วเป็นมะเร็งตายภายใน3 วัน 7 วัน แล้วที่สำคัญที่สุด มันหลอน มันหลอน ทำไมถึงว่ามันหลอนเพราะพุทธานุภาพของตนเองนั้นเนี่ย มันไม่ได้เกิดมาเพื่อรองรับสมบัติมหาจักรพรรดิ เกิดมาเพื่อเป็นพระ มีศีลมีธรรมแต่มันไม่ได้มีมาเพื่อรองรับ นั่งไปนอนไปก็หลอนเลย หลอนเลยประสาทกินตาย ผีหาซาตานมันจะบีบคอมัน จะบีบคอตายแล้ว เพราะอะไรอ่ะเพราะว่าสมบัติมหาจักรพรรดิสมบัติเนี่ยที่พระโพธิสัตว์สร้างเนี่ยมันมีอานุภาพมันมีกฎบัญญัติ มันมีกฎบัญญัติตายตัวเลยในเรื่องของสวรรค์เนี่ยไม่มีใครไปเปลี่ยนแปลงพวกเหล่านี้ได้ แล้วเขาสร้างเพื่ออะไรอ่ะ สร้างเพื่อต้องการอยากจะให้คนทั้งหลายเนี่ยได้รู้ว่า หนึ่ง คนที่ปรารถนาเป็นพุทธเจ้าก็ดีพระปัจเจกก็ดี เป็นพระโพธิสัตว์ก็ดีเป็นมหาจักรพรรดิก็ดีเนี่ย เขาไม่ได้สมมุติขึ้นมา แต่จะต้องทานบารมีเนี่ยไปเพื่อ การรองรับสมบัติอันยิ่งใหญ่ที่บัญญัติเอาไว้ ว่าพระพุทธเจ้านั้นจะต้องสร้างทานบารมีมากี่มากน้อยถึงเป็นพุทธเจ้าได้เป็นพระปัจเจกได้ เป็นมหาจักรพรรดิได้จะต้องเพียรบารมีขึ้นมา ไอ้คำว่าเพียรบารมีนี่แหละ มันสะสมทานบารมีมาจากกี่อสงไขยไม่รู้ ก็ไม่มีใครรู้หรอก แต่พอมันบำเพ็ญมาถึงระดับหนึ่งแล้วอ่ะ เขาเรียกว่าสมบัติมหาจักรพรรดิหรือว่าสมบัติอันยิ่งใหญ่เนี่ยมันก็จะปรากฏขึ้น ในท่ามกลางที่ว่า เราได้เกิดมาปั๊บพวกนี้ก็ปรากฏขึ้นมาปรากฏขึ้น พอปรากฏขึ้นมาเสร็จปั๊บอีกคราวนี้นี่เราก็ต้องมา ทีนี้คนทั้งหลายก็จะถามกันซุบซิบซุบซิบกันว่าเอ๊ะ บอกพระโพธิสัตว์นี่มันบ้าหรือเปล่าวะ ทำไมตั้งหน้าตั้งตาจะสร้างเอาจริงเอาจัง สร้างไปเพื่ออะไรสร้างไปทำไม เขาก็อุปมาให้ฟังว่า ทาน ที่ทำกับพระพุทธเจ้ามันไม่รู้จักเหนื่อย ไม่รู้จักล้า ไม่รู้จักทุกข์ ไม่รู้จักท้อ ใครจะมาพูดว่าโอ้ยร้อน โอ้ยเหนื่อย โอ้ยลำบาก มันก็พูดได้อยู่ แต่ว่าคนที่ไปเคยไปสร้างไปทำเนี่ย มันไม่รู้จักเหนื่อย มันไม่เหนื่อย มันไม่ทุกข์ มันไม่ท้อ แล้วจิตใจไม่รู้จักคำว่าล้มเหลว ไม่ว่าจะสร้างใหญ่ขนาดไหน ไม่ว่าจะเกิดมากี่ภพกี่ชาติ มันเหนื่อยไม่เป็น มันไม่มีความ มันไม่เหนื่อยอะ แต่ว่า เวลา ไปเห็นวัดพวกเขา มันเหนื่อยแทนแหละ มันเหนื่อยนะ โอ้ท่านอาจารย์ ท่านอยู่ได้ยังไงอะ ท่านอาจารย์ ท่านทนได้ยังไงก็โยมคนนี้ โยมคนนี้ ลูกศิษย์อย่างนี้ ท่านทนได้ยังไง คือมันจะไปมองอย่างนั้น มันเห็นตรงกันข้ามกัน มันก็เลยมองคนละอย่าง แต่ถ้าว่างานพระโพธิสัตว์นะ แต่ว่าถ้าญาติโยมมามองเห็นทางนี้ปั๊บ โอ้ยเหนื่อยอีกแล้ว โอ้ยไม่เอาแล้ว เหนื่อยเหนื่อย แต่พวกพระโพธิสัตว์ไปมอง โอ้ยผมก็อยู่อย่างท่านไม่ได้คือกัน <laughs> ทำไม มันเหนื่อย มันอึดอัด มันลำบาก มันเกิดความคิดว่า โอ๊ย มันไม่ใช่ มันไม่ใช่ มันก็เลยมองไปคนละเรื่อง แต่ทีนี้ ถ้าว่าเรื่องเข้ามรรคผลนิพพานเนี่ยจะยาก เพราะว่าอะไร เพราะว่าหนึ่ง กลุ่มพระโพธิสัตว์นี้เนี่ยจะมีความหอมหวานเกี่ยวกับเรื่องชื่อเสียงเกียรติยศ มากกว่า ทำไมถึงว่าเป็นอย่างนั้นเนี่ย เพราะว่า เวลาสร้างก็สร้างใหญ่ แล้วมันสร้างไม่พังสักที คนก็ต้องกล่าวขานชื่อเสียงของพระโพธิสัตว์ตลอดใช่ไหมล่ะ เขาจะไปชอบในส่วนนั้น แล้วที่สำคัญที่สุดก็คืออยู่เหนือเทพ อยู่เหนือเทวดา อยู่เหนือพระอินทร์ อยู่เหนือพระพรหมไปอีก อย่างเวลา